เมนูวันนี้ต้มข่าดอกแคยัดไส้ เริ่มต้นด้วยการทำดอกแคค่ะ กรีดดอกแคออกเล็กน้อย หักเกสรออกมานะคะ ส่วนตรงนี้จะมีรสขมค่ะ แล้วนำไปล้างให้สะอาดนะคะ ไก่บด เกลือชมพู น้ำตาลเล็กน้อย คนให้เข้ากันค่ะ มายัดไส้ดอกแคกันค่ะ นำดอกแคที่เราหักเกสรและล้างทำความสะอาดผึ่งให้แห้ง ใช้ช้อนเล็กๆนะคะ ตักไก่ที่เราปรุงรสไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่เข้าไปในดอกแคค่ะ ตกแต่งเพื่อความสวยงาม ทำแบบนี้จนกว่าไส้จะหมดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำกันค่ะ ใส่เกลือเล็กน้อย ตะไคร้ หัวหอม ข่า พริกขี้หนู ใบมะกรูดค่ะ ใส่ดอกแคยัดไส้ ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำปลา เราจะปรุงแค่2รสนี้ก่อนนะคะ คนแบบเบามือค่ะ ใส่กะทิลงไป สูตรนี้จะไม่ทำแตกมันมากนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ รอให้กะทิเดือด ปิดไฟ เติมน้ำมะนาวค่ะ ปรุงรสตามใจชอบ โรยด้วยผักชีฝรั่งค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แค่นี้เอง ไม่ยากเลย ลองไปทำดูนะคะ